โอ้โห
หูยตึงมากเลยเนี่ย
ตึงตึงพ่อเรียกไม่ค่อยได้ยินหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หู หมายถึงเส้นนี่
ตึงจริงตึงจริง โอ้ย โอ้ย
อาการมาอาการมา
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยกูโอ๊ยแล้ว
อะไรอะไร อะไร
มึงก็ไม่หยุด
เป็นอะไร
โอ้ยกูเส้นกูตึงไงโอ้ย
หัวแดง
รวยร่ำรวยเอ้ย
เอา ไอ้ขาไอ้แท่ง